ตลอด อยากได้ ที่แรกอบตว่าสิให้หลังนี้แต่ให้ม้างออกเฮ็ดให้มันบ่ดีกว่าของบ้านบุญเหลือก็เลยว่าโอ้ยให้ปานนี้ก็ให้ไปเถอะเราบ่มีค่าให้เราไปก่อน
อืม
ว่าเจ้าของบ่ตายอาจสิมีอยู่หรอว่าว่า ส่ำนี้ก็พอใจได้ให้แต่บ่มีหนี้มีสินว่ะ
อืมอืม
บ้านมึงมันหลายคนมันบ่มีบ่อนนอน แต่ว่าเขาก็เสนอป้าลอยไปเนาะเสนอยายบุญเหลือไป บัดนี้เวลาเขาว่าสิให้บ้านอีฉันสิก็ตีว่าผัวกินว่าพื้นหลวงเขาบ่ตีดอกคนกินบ่กินเขาหาคนทุกข์แท้ คือว่าคนบ่มีแท้จั่งซี้นะ
ผัวกินผัวกินเหล้าวะติ
กินเว้าพื้นหมดบ้านตับหัวใดก็กินหัวนั้นแหละเจ้านายแต่ว่าคือว่าคนเฮามัน
เออ
มักติกันอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
สิเว้าแบบคือว่าผู้นำ จั่งใดล่ะพี่น้องเขานั่นก็พี่น้องทางเขาเนาะ
อืม
แบบนี้
ที่นี่อยากให้เขาซอยจั่งใดฮะนี่
อยากช่วยเฮ็ดบ้าน
อยากเฮ็ดบ้าน
ได้อย่างเดียวคือบ้าน
อืม
บ่อยากได้แนวอื่น
ลูก อันนี้หลานตินี่หลาน
นี่ล่ะ นางดี นี่หลานกินนม ป่อง
หลานอายุเท่าใดนี่
หลานอายุ ขวบขวบสิบเดือน ปีใหม่นี่ก็สองขวบ
อืม
เอาไปเป่าอ้อยโอ้ยบ่มีห้องอยู่หลีจน แต่ว่าเราก็เฮ็ดบ่ได้ บ่อยากให้ซอยหยังอยากให้ซอยบ้านเป็นโครงไว้ก็ดี
อืม
ที่แรกเขาว่าสิให้ทางนี้ก็คือเขาว่าที่ก็มี
แล้ว
ที่ก็ขอยามันก็
คนคนใหญ่ไปเฮ็ดงานไส
ไปเฮ็ดก่อสร้าง
อยู่อยู่ไสกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
น้ำท่วมสิได้เฮ็ดบ่ล่ะช่วงนี้
มันเฮ็ดอยู่บางนาตราดมันบ่ท่วมดอก
อ๋อ อ่า
วังหนึ่งว่าสิลงมาเกี่ยวข้าว
เอาเอาเอาไอ้ ตัวน้อยนี่มาให้เลี้ยงติฮะนี่
จ้ะเลี้ยงแต่น้อยเลี้ยงแต่ออกเลย กินนมป่องแต่ออก
อ๋อ เออ
มันเกินไม่ใหญ่แม่แล้ว
คนคนกลางเรียนมัธยม
จ้ะอยู่มสอง
มสอง
ก็ยังว่า สิจบบ่มสามสิเศร้าให้เรียนอยู่มีเงินส่ง
อืม
ถ้าถ้าบ่ให้ลูกเรียนฮอดมสามเวลามันใหญ่มามันก็เฮ็ดงานยาก
อืมแต่ว่าเขาเรียนเขาเรียนฟรีบ่แม่นติ
เดี๋ยวเขาก็ พี่ก็เสียค่ารถนี่
โอ้
ค่ารถไปกลับไปกลับ สี่สิบบาท
เออ
ค่ารถไปกลับเอ๊ะสมัย หมู่เขาเรียนก็ปั่นจักรยาน สมัยนี้เขาเอาพี่กลับไปส่งนะ
อืม อืม
ก็ให้แค่วุฒิมสามพอเขาถามหาวุฒิเฮ็ดงานโรงงานพ่อมันได้
ตัวตัวน้อยเด้ผู้ชาย
ผู้ชายยังเรียนอยู่บ้านอ้อไกลๆนี่
อ๋อ
อนุบาล ปีนี้ยังจะเอาขาดโรงเรียนไปตัดอ้อยอยู่ลาครู
เอาเอาไปทุกปีติ
เอาไปทุกปีปิดเทอมมารับนะแต่กี้คนน้อยมันบ่ทันอยู่อนุบาลสองฉันก็เอาไปนำเพราะว่าบ่มีคนเบิ่ง
อืมเอาไปตัดไกลบ่
อยู่จักราชนะไปไกล
เขามารับประจำเด้
แบบเขาเอาเงินมาใส่ไว้เอาเงินเขาก่อนอย่างนี้นะ
อ๋อเอาเงินเขามาก่อน
จ้ะต้องเอามาใส่ยามคนเราจำเป็นก็เอามาใส่มันบ่มีดอกมีดวง
เออ เออเขาให้หลายปานใด
เขาก็ให้เป็นหมื่นเขาก็ให้
แต่แต่ว่าต้องไปเฮ็ด
แล้ว สองหมื่นเขาก็ให้แต่ว่าเราก็มีสัญญาค้ำคือว่าเอาตัวเราค้ำเอง
อ๋อ
แล้วแต่เราสิอยากเป็นหนี้น้อยหนี้หลายนั่นตั่ว
เออ อืมอืมอืม
เราบ่มีเราก็ต้องเอามันบ่แม่นเงินดอกถ้าบ่เอาเงินดอกก็จุกตาย
อืม
มีปัญญาหาใช้
แสดงว่าอาชีพหลักคือตัดอ้อยเนาะ
ทำงานทั่วไปนี่แหละ
แม่นบ่ ทำงานทั่วไป
รับจ้างเฮ็ดหยังก็ไปบ่มีหลักมีแหล่งคือว่าบ่มีสมบัติไว้ถ้าคอยใช้หนี้ใช้สินบ่มี
อืม บ้านก็น้อยโพดเนาะ
ไฟก็ต่อกับย่ามาได้
ขอขอไอ้นั่นก็บ่ได้ขอมิเตอร์ไฟบ่ได้
บ่
เลขที่บ้านก็บ่ให้
บ่ บ่ทันได้ไปขอคือว่าได้ยินอสมได้ยินแบบ อนามัยเขาว่าบ้านบ่เป็นโครง
อืม
ออกบ้านเลขที่เขาก็บ่ให้เขาต้องถามว่าบ้านเจ้ามันเป็นมาตรฐานไหม
อืม
มีใบอิหยังไหมเขาต้องถามแบบนี้เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบ่ไปขอคือว่าบ้านเจ้าของมันบ่เป็นสภาพบ้านอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้าให้มันมีบ้านยามใดมันนั่นแหละจั่งสิขอ ต่อ ต่อเสานี่แหละ เฒ่าแก่เพิ่นมาหาหยัง
<laughs>
มันมาถ่ายรูปบ้านถ่ายเบิ่งสภาพ อยู่แบบใดกินจั่งใด มันก็เลยถ่ายมันเห็นบ้านหลังน้อยก็เลยถ่าย อีแก่มันด่าเพิ่นไปเอาไปออกตะกรุดชีวิต พี่นางไปออกตะกรุดชีวิตสิมันน่ะเออ